สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเว้าเม้ามอยเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวจักหน่อย ปกติก็สิบ่เว้าเรื่องนี้ปานใดดอก เฮาเป็นลูกที่มาอยู่เมืองนอก เฮาก็อยู่ไกลพ่อไกลแม่ ก็ยังคงมีความเป็นห่วงพ่อแม่คือเก่า พี่น้องเป็นคือกันบ่ แมวเหมียวมาอยู่นี่ความสุขมันก็มี การหาเงินเลี้ยงลูก ส่งเงินให้พ่ออยู่บ้าน แต่ข้อความทางเมืองไทยหรือการโทรไปทางเมืองไทย บางเทื่อก็บ่ให้เฮามีความสุขสำบายใจได้จักเทื่อ เป็นเรื่องหยังว่าติพี่น้อง เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพกับความสุขอนามัยในบ้านในเฮือนของพ่อนี่ล่ะ ใจจริงแล้วก็บ่อยากเว้าดอกพี่น้อง บางเทื่อก็บ่มีหม่องเว้าหม่องฟังเฮา มันก็บ่มีหม่องระบาย ก็สิอาศัย FC นี่ล่ะที่มาคอยรับฟังแมวเหมียวเว้าให้ฟัง เก็บไว้ผู้เดียวหลายมันก็อึดอัด มันก็ทรมานใจอยู่หลายๆ ปี ตั้งแต่แม่เสียไปก็เหลือพ่ออยู่ผู้เดียวพี่น้อง ก็มีพี่ชายดูแลไว้ถ่าอยู่ พี่ชายเพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่นเต็มที่อยู่พี่น้อง ภาระหน้าที่ของเพิ่นก็มี เพิ่นก็ส่งลูกไปโรงเรียน เพิ่นก็มีภาระของเพิ่น แต่ละคนก็มีหน้าที่ของเจ้าของ เป็นหยังว่าติพี่น้อง สุขภาพของพ่อตอนนี้คือช่วงนี้เพิ่นเป็นเบาหวาน น้ำหนักลาวก็อยู่ 130 โลมาแต่ใดพี่น้อง เนื่องด้วยพ่อฉันเป็นคนที่บ่ค่อยควบคุมอาหาร ปัญหาสุขภาพมันก็เกิด จากที่เคยกินยาแต่ลดความดันกับฉีดเบาหวานตอนเช้า ตอนนี้กลับต้องมาฉีดตอนแลงพร้อมพี่น้อง ด้วยความเป็นห่วงพ่อแม่ฉันก็ได้แต่ฟัง ละเว้าหยังบ่ได้ มันอึดอั้นในใจพี่น้อง จะบอกจะสั่งคนอื่นก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาสิยืมมือเขาเฮ็ดก็บ่ได้ เขาก็มีภาระหน้าที่ เรื่องหมู่นี้มันก็บอกให้คนอื่นเฮ็ดแทนเจ้าของบ่ได้ ใจอยากอยู่กับลาวตลอดเวลา ตั้งแต่แม่จากไปฉันฮู้เลยว่าปัญหามันต้องเกิดสักมื้อหนึ่งเกี่ยวกับพ่อ พ่ออาจสิบ่มีคนดูแล เพราะว่าตั้งแต่อยู่กับแม่มา พ่อบ่เคยเฮ็ดหยังเอง กับข้าวกับน้ำ ซักเสื้อผ้าหน้าแพร เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน บ่เคยเฮ็ดเองเลย แต่เรื่องออกแฮงพาไปหั้นมานี่ก็เป็นลาวนั่นล่ะนำหน้าแท้แล ลูกเต้าได้อยู่ได้กิน ได้มีครอบครัวแยกขยายกันไป ก็ย้อนพ่อย้อนแม่มีไฮ่มีนาได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง บางเทื่อฉันก็บ่อยากคิดแบบนี้ดอก บางเทื่อถ้าพ่อลาวจากไปก่อนแม่ แม่ลาวอาจสิเอาตัวรอดได้อยู่ แต่บังเอิญเป็นแม่ที่ลาวจากไปด้วยโรคและสุขภาพของลาวบ่แข็งแรง ปัญหาก็เลยตกมาอยู่ที่พ่อที่ลาวบ่เคยเฮ็ดงานบ้านดูแลเจ้าของ กับข้าวกับน้ำก็บ่เคยเฮ็ด ถึงแม้ว่าลาวสิเฮ็ดกินปากลาวได้ แต่ว่าเรื่องการดูแลเฮือน สุขภาพร่างกาย เสื้อผ้าหน้าแพร ลาวก็สิบ่เฮ็ดเก่งคือท่อผู้หญิงปานใด อันนี้ก็เข้าใจอยู่ เพราะว่าลาวก็อายุ 70 กว่า สิละให้ลาวมาเฮ็ดมาถางป่า เฮ็ดถางหญ้าถางยุง กวาดเฮือนกวาดซาน มันก็เป็นเรื่องที่บ่แม่น ฉันก็ให้พ่อมาอาศัยอยู่เฮือนฉันล่ะพี่น้อง ฉันก็ให้คนเข้าไปดูแลทำความสะอาดให้ลาว เอาว่าผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ถ้ามีเงินแหน่ก็ย่างเข้าไปร้านค้าไปซื้อขนมหวาน ควบคุมอาหารบ่เป็น อยากหยังกินหยังก็ซื้อตามใจปาก บ่ได้แคร์บ่ได้สนว่าความดันเบาหวาน ยิ่งลูกชายเป็นลูกผู้ชายก็มาดูแลเรื่องจั่งซี้ก็บ่เป็น เข้าใจอ้ายลาวอยู่ เพราะว่าผู้ชายอาจสิเฮ็ดงานบ้านงานเรือนกับข้าวกับน้ำบ่ได้เก่งท่อลูกผู้หญิง แต่หน้าที่มาเฮ็ดยาให้เช้าแลงก็เป็นหน้าที่ของอ้ายนั่นล่ะ เบิ่งกับข้าวกับน้ำ ซื้อมาส่งมาฝาก ด้วยที่เฮาอยู่กับพ่อกับแม่ เฮาเข้าใจสิ่งที่มันสิเกิดขึ้น ถึงสิมีอ้ายอยู่ฉันก็อดห่วงบ่ได้พี่น้อง นี่ล่ะเป็นเหตุหนึ่งที่ฉันอยากเมือเมืองไทยหลายหลาย แต่ภาระฉันก็มี